เป็นกระดูกทับเส้นปลายประสาทหลังนะ ต้องผ่านะเต็มร้อยไหมคะหนูก็ถามหมอก็บอกว่า ห้าสิบห้าสิบ นอนติดเตียงเจ็ดแปดเดือน ถ้าไม่เจออันเนี้ยไม่เอาละตัดสินใจเป็นไปธรรมชาติ แม่ทานสารอาหารตัวนี้กินยังไม่ถึงเดือนเลยก็เริ่มมีพัฒนาการขึ้นมาขยับได้อะไรได้
อืม คุณแม่สวัสดีครับ
เออ ดีจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถามคุณแม่
ว่า
ปกติแล้วคือขาสองข้างเนี้ยบวมทั้งสองข้างที่พี่หนิงบอก แล้วก็ยกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้
อืมปกติถ้านั่งแบบนี้คือได้แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเดี๋ยวนอนแล้ว
อ่าแป๊บเดียวนี้ประมาณกี่นาทีพี่หนิง
สิบกว่านาที
สิบกว่านาทีนาที
สิบกว่านาทีใช่ไหมคุณแม่
สิบกว่านาที
อืม ที่มันนั่งไม่ได้มันเป็นเพราะว่ายังไงครับคุณแม่ครับ
เจ็บก้น
เจ็บก้นมาก
เจ็บก้นเนี่ยเจ็บหลัง
เจ็บเจ็บไปหมด
อืม
ปวดหลังนั่งนานเนี่ยเจ็บไปหมดนะ
เนี่ย เนี่ย
ครับคุณแม่เนี่ยจะมีอาการกระดูกทับเส้นที่ไม่ไม่ค่อยเหมือนเคสอื่นคือเราไม่ปวด
เออแต่ไม่
เราไม่ปวดขาเลยแต่เราชาใช่ไหมครับ
ไม่ปก ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระชาเนี่ย
อื
มันชาเนี่ย
ม ครับตอนแรกขาสองข้างนี้คือยกไม่ได้
ไม่ได้
ต้องตอนนี้ยกได้ไหมครับคุณแม่
พอยกได้หน่อยหน่อย
พอยกได้หน่อยๆแล้ว
อ่า
คือเมื่อก่อนแบบยังไงคุณแม่มันนอนทั้งวันเลยเหรอฮะ
<coughs> นอน
อยากจะนอนนิ่ง
อยากจะ
อยากจะ
ไม่
นอน
นอนไม่อยากลุก
ไม่เอาอะไรเลยเลยไม่อยากทำอะไร
ไม่อยากทำนะ
ให้เรียกให้กินข้าวไม่อยากกินเลยอยากจะนอน
มันเป็นยังไง มันเบื่อเหรอแม่
มันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
เออ แล้วตอนนี้เห็นบอกว่าลุกขึ้นมาได้ถึงขนาดไปทำกับข้าวเลยเหรอ
ไป ไป อยากกินอะไรเขาก็ไปทำ
ไปทำกินเอง
ใช่
อ๋อ
นั่งรถเข็นไปอุ้มลงนั่ง
คือก็คือเดี๋ยวพี่หนิงเนี่ยจะเอาใส่รถเข็นไป
ใช่
ไปในครัว
ใช่
เนี่ยไปอย่างนี้แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนั้นไปหั่นไปสับไปตำนั่นแหละ
อืม โอ้ยขนลุกอ่ะ
อ่า
ขอให้นั่งได้เนี่ยไปได้
ไม่ให้
ไปทำ
ลูก
เจ็บแค่นั้นแหละ
กับข้าว
เออลูกเขาก็เข็นไป
นั่งนั่งได้นะให้ลุกได้ไม่เจ็บนะอยู่ได้เอาถึงไหนถึงกันคุณบอส
อืม โอ้โห รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกว่าค่อนชั่วหน่อย
ก็ยังชั่วหน่อย เหมือนมันมีความหวังมากขึ้น
ดีใจดีใจแล้วแม่ เออ
มันมีความหวังมากขึ้นนะคุณแม่นะ
ใจก็นึกว่าต้องเดินได้
อืมคุณแม่เป็นคนมีกำลังใจดีมาก
ใจคิดว่าเดินได้
ขอให้คุณแม่เดินเดินแข็งแรงเร็วๆ
เดินได้เดินได้แน่ๆสาธุขอเดินได้แน่
ใช่ครับ ให้
เนี่ยก็เริ่มมีพัฒนาการ ขึ้นมาขยับได้อะไรได้ลุกนั่ง
อืม ในยี่สิบหกวันถ้าพูดถึงก็คือยี่สิบหกวัน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็แบบเนี้ยจะให้เขามาดูจากเมื่อก่อนคือนอนอย่างเดียวเลยแน่นิ่งเป็นเหมือนแบบ
เป็นตับ
ขอนไม้อะ
อืม
จากมาจนจนมาเท่าทุกวันเนี้ยพัฒนาการแค่ไหน กินยังไม่ถึงเท่าไหร่เอง
อืม
ยังไม่ถึงเดือนเลย
ดีใจด้วยมากๆเลยนะครับพี่หนิงเป็นกำลังใจให้